สวัสดีครับทุกท่านครับ ก่อนจะเดินทางนะครับผม ขออีกสักคลิปนะครับ ความจริงหนังฉาย 5:30เนาะแต่ก็มีภารกิจ สัปเหร่อวันนี้จะพาลูกสาวไปดูหนังแล้วแม่เขาบอกขอบายไม่เป็นไร บายก็อยู่บ้านเนาะอ้าวว่าไปเอาดูนะครับให้ท่านชม นี่คือหิมาลายันแดงนะครับที่ลงกระถางลงถุงเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสรอด 100% นะดูนะครับไล่ขึ้นมา เห็นไหมครับ ติดยอดแล้วเห็นไหมครับนี่ ติดยอดแล้ว นี่ก็ยอดนะครับ แล้วก็ติดลูกด้วยเห็นไหมครับ เนี่ย พอมียอดใหม่ขึ้นมาก็จะมีลูกยาวๆออกมาเห็นเลยเห็นไหมครับนี่ ออกมาแล้วพี่น้อง ขายต้นเท่าไหร่ดีว่าต้นใหญ่ๆนี่ อยากให้ปลูกนะครับอยากให้ปลูก มีน้องต้นจากศรีสะเกษจองมาหลายต้นเลย แต่คงจะตอนขนาด50 เซนส่งไปให้นะครับใหญ่ๆนี้ส่งยากมาก ในส่วนทางนี้นะครับ หม่อนเหมือนกัน อันนี้ก็ยังไม่ ออก ติดๆให้เห็นบางอันก็มีใบสวยงาม มีโอกาสรอดสูงครับพวกนี้เนาะ รอดมากๆเลยแหละ ขอบพระคุณมากนะครับ 0818787089 ครับผม นู่นก็หม่อนคือกัน สวัสดี